สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมไดร์เป่าผมกันนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นของ ยี่ห้อ เค ซี แอล นะครับ สองพัน วัตต์นะสเปคเขานะครับ ก็อาการเบื้องต้น ที่ลองดูนะเราก็เสียบแล้วก็ ไม่ติดไม่ทำงานอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบไฟให้ดูนะครับว่า เขาไม่ทำงานเลยนะครับ เปิดอะไรไม่ติดเลยนะครับ ก็ ต้องมาลื้อดูกันครับว่า เสียที่ตรงไหนนะครับ เค ซี แอล ก็เป็นไดร์เป่าผมยอดฮิตนะครับราคาไม่ค่อยแพง การทำงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนตัวก็ ใช้อยู่ครับ นี่ออกแกะออกครับตัวนี้เป็นตัวดูดฝุ่น กรอง กรองฝุ่นเหมือนเหมือนอากาศเข้าไปครับ แต่จริงๆมันจะต้องมี มีตัวกรองนะครับเนี่ยตัวกรองน่าจะหายไปนะครับ นี่ฝุ่นเยอะเหลือเกิน นะครับ ก็เหมือนเดิมครับซ่อมทุกครั้งนะครับ ไฟไม่เข้า ก็ต้องเช็คสายไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเช็คสายไฟก่อนนะครับ ก็ปรับโหมดในการเช็คสายไฟนะครับที่มิเตอร์นะครับของผมจะมีเสียงนะครับ นะครับฟังเสียงอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขขึ้นแต่ไม่มีเสียงนะ น่าจะเหมือนขาดหรือเปล่านะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับเส้นนี้เดี๋ยวเราดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ มีสองสีนะครับ สีแดงครับ สีนี้ไม่ขึ้นนะฮะสีแดงนี่ไม่ขึ้นเลยนะ สีเขียว สีเขียวขึ้นนะครับแต่ว่าไม่มีเสียงน่าจะ ขาดเหมือนกันนะครับน่าจะสายไฟขาดนะเบื้องต้นเนี่ยผมจะเปลี่ยน สายไฟเขาก่อนนะครับ เปลี่ยนสายไฟก่อนแล้วก็จะดู ลำดับ ถัดไปนะครับ รุ่นนี้เป็น เป็นรุ่นตัวใหญ่นะจะไม่ใช่เป็นมอเตอร์นะถ้าเกิดเป็นรุ่นเล็กๆจะเป็นมอเตอร์ นะอันนั้นก็จะ ใช้ก็ต้องดู ว่า อย่าเกินกำลังเขานะครับ ถ้าเกิดรุ่นมอเตอร์นี่จะไหม้เร็ว รุ่นนี้จะทนกว่านะครับ สันนิษฐานว่าที่เคยซ่อมนะครับ ก็จะมีบูชแห้งนะครับ อันนี้ก็ฝืดๆน่าจะมีบูชแห้งนะครับ นี่สายไฟเก่าเขานะ มันขาดแล้วผมก็คงจะต้องทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาสายไฟ ลืมดูสเปค ตัวนี้สเปคเขา สิบแอมป์ นะสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ก็ต้องไปหาสายไฟที่มันสิบแอมป์สองร้อยห้าสิบโวลต์ เนี่ยอันนี้สายไฟใหม่นะครับ สายไฟใหม่ อ๋อไม่มีที่ปอกสายไฟก็จะ ลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าเวลาตัดแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปถึง เส้นที่เรา ต้องการใช้งานนะครับ <coughs> นี่ฮะสเปคของ สายไฟ สายไฟแท้นะครับตัวนี้เป็นงานแกะมาจากของฟิลิปนะครับ อันนี้เป็นของที่รีดผมฟิลิปนะครับ ก็จะเห็น ความแตกต่างเลยนะเนี่ย เห็นความแตกต่างของเขาเลยนะครับ อันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบโวลต์ สิบแอมป์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะ ใช้เป็นท่อหดแล้วก็พันเลยนะครับจะ ไม่เชื่อมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาท่อหดก่อนนะ อันนี้ฮะ ก็ได้มาแล้วได้เอา ท่อหดใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ลืมวัดสายไฟตัวนี้ดูเลยว่า มันผ่านหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อนๆก็ฟังเสียงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปดูอะไรครับเพราะผมตั้งโหมดเป็นเสียงไว้นะครับ นะฮะ เส้นที่หนึ่งนะ หาเนี่ยเส้นที่สองนะผ่านนะครับ เดี๋ยวพันไปไม่ผ่านเองลืมดู จะให้ดีก็ใช้หัวแรงเชื่อมเลยครับ สำหรับผมก็ง่ายๆครับก็ใช้อย่างนี้เลยครับ นี่ก็แน่นเหมือนกันนะครับ อ๋อลืมใส่ตัวนี้โอ้ ต้อง แกะใส่ใหม่แล้วเนี่ยลืมเลย โอเคครับ อันนี้นะครับ เมื่อกี้ ลืมใส่ไอ้ตัว นี่ครับ กันขาดในตรงช่วงระหว่างเครื่องกับสายครับ ตรงนี้เวลาเราพับนะครับ อันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเราก็จะ เทสเครื่องนะครับ อันนี้ ผมจะเปิดไว้ที่เบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนี่เป็นลมร้อนนะครับ อันนี้สีนี่เป็น พัดลมนะครับ จะเปิดไว้เบอร์หนึ่งทั้งสองตัวนะครับ ก็จะเสียบปลั๊กลงเครื่องครับ ร้องเหมือนหนูเลยครับ ไม่กล้าเสียบนานนะ เพราะว่ากลัวจะไหม้นะครับ แต่ต้องไปเช็คข้างในก่อนว่ามันเป็นอะไรนะครับ โอ้ ไม่รู้เจออะไรอยู่ข้างในนะครับเนี่ยเป็นขาวๆนะครับ เข้ามาได้อย่างไร <laughs> ไม่รู้เศษอะไรนะเข้ามา นั่นเดี๋ยวผมจะแกะพัดลมแล้วก็ ลงน้ำมันนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ใช้ ไขควงงัดออกครับ แน่นมากครับ แน่นจริงๆ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับเนี่ย มันมี รอยดำๆนะ ดำๆไม่ไหม้ยังไงไม่รู้ นี่ฮะสาเหตุหนึ่งที่ ไดร์เป่าผมนะครับไม่หมุนก็เนี่ยฮะ เจอสาเหตุแล้วครับ เส้นผมครับเป็นยวงเลยครับ โอ้โห เข้ามาอยู่ข้างในนะครับ หมุนดูก็ เลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้โซนิก ฉีดหน่อยนึงครับเพื่อให้มัน ลื่นขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราใช้โซนิกเนี้ยฉีดลงบูทเลยครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับค่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวโดนทองแดงนะครับ เดี๋ยวโดนทองแดงแล้วมันจะ ไหม้ได้นะครับ โดยส่วนมากแล้วไดร์เป่าผมพวกรุ่น ใหญ่ๆนะอย่างนี้เรียกเขาเรียกมันไม่ใช่เป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะเป็นลูกเล็กๆนะครับที่ผมเคยเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ามอเตอร์นะครับไดร์เป่าผมบางรุ่นจะเป็นอย่างนี้ โดยส่วนมากแล้วตัวนี้จะ เสียเร็วนะครับ อย่างนี้ จะเสียยากมากนะครับ เพื่อนๆที่จะไป จับมือสองก็แนะนำว่า พวกวัตถุสูงนี้เสียยาก นะฮะทองแดงก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยไหม้รอยขาดเลยนะครับ โอเคผมจะลองเสียบ ไฟเลยนะครับ อันนี้ผมเปิดเบอร์หนึ่งไว้นะครับ เห็นไหมครับ ดังฟิวเลยนะครับ มอเตอร์ลื่นนะครับ มอเตอร์ลื่นนะ นะครับ บูทเขาเรียบเลยครับไม่มีเสียงดังเหมือนตอนแรกเลยครับ ก็ เคสนี้ก็ถือว่า ง่ายหน่อยนะครับไม่ได้ยุ่งยากไม่ต้องรื้ออะไรมากมาย เดี๋ยวผมลอง ปรับ ลมร้อนนะครับ ไปที่เบอร์สองดูเพราะเมื่อกี้มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยร้อนนะครับว่าลมร้อนก็ทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคครับ โอเคครับ ความร้อนทำงานกันเลยครับ ต้องเป่าหน่อยนะครับ มันไม่มีพัดลมระบาย ความร้อนออกมาครับก็เลย ต้องเป่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ พัดลมอ่านี่ครับอันนี้คือพัดลมที่ผมไปทำความสะอาดมาแล้วนะครับ ก็จะใส่กลับคืนนะครับ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดจะให้ดีก็ ฉีดโซนิกล้างบูชข้างในด้วยนะครับมันจะมีบูชสองตัวนะครับ แต่นี้ผมจับดูแล้วมันลื่นนะครับผมก็เลยไม่ได้ฉีดข้างในนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนึงครับ สองพันวัตต์นี่แรง แรงดีจริงๆอ่ะ ก็ ต่อไปก็จะ ประกอบครับ ถือว่าจบเคสแล้วครับเนี่ย เคสนี้ก็ง่ายหน่อยนะ เวลาซ่อมผมก็จะ ซ่อมกันสดๆเลยครับไม่มีการเตรียมอะไรทั้งนั้นนะฮะ บางเคสก็ อาจจะ นานมากนะบางเคสก็ง่ายๆ ตัวล็อกสายไปไหนไม่รู้แล้ว เดี๋ยวหาตัวล็อกสายนะครับ นี่ครับ ตัวล็อกสายนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีแล้วเวลาเรากระตุกสายอะไรเงี้ยครับ อาจจะขาดได้นะครับ โอเค บางรุ่นนี้ เราเราเปลี่ยน เช็คแล้วเบื้องต้นนะครับเราเปลี่ยนสายไฟแล้วมันก็ ไม่ติดก็ต้องมาเช็คที่สวิตช์นะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าบางทีเป็นที่สวิตช์นะครับ มอเตอร์นี่คือ ลำดับสุดท้ายแล้วนะครับ คือพูดง่ายๆเราต้องเช็ค ว่าไฟวิ่งเข้าไปถึงไหนให้ไฟมันวิ่งเข้าถึงมอเตอร์ให้ได้ครับ ถึงจะรู้ว่าอะไรเสียนะครับ ลืมใส่ตัว กันกระแทกด้านข้างนะตัวนี้ พอเวลาเราวางครับจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ เหมือนไม่ค่อยแน่น สวิตช์ไม่ค่อยแน่นเดี๋ยวเขาไปแก้ไขครับ อันนี้นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับนะครับ เดี๋ยวเราจะ หมุนน็อตก่อนครับ น็อตไม่นานละ อย่างที่บอกนะครับเวลาเช็คนะครับ ไล่ตั้งแต่สายไฟไปสวิตช์นะครับสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาการไฟไม่เข้าครับ อย่างแรกเลยต้องเช็คสายไฟ เช็คสายไฟเสร็จก็ไปที่สวิตช์ครับ แล้วก็ เช็คที่เหนือสวิตช์ขึ้นไปนะครับตามลำดับขั้นตอนนะครับ อันนี้เราปรับดูนะว่ามันเข้าร่องแล้วนะครับ โอเคครับ ปกติตรงนี้จะมีตัวกรองนะครับตัวกรองแล้วเราค่อยใส่นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเทส ปิดก่อนนะครับ เสียบปลั๊ก จะเทสนะครับ ลองดูครับ แรงมากครับใช้ได้เลยครับยี่ห้อนี้ นี่ผมปรับ ลมเย็นนะครับ เดี๋ยวปรับลมร้อนนะครับ โอเคครับ โอเค นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมส่งนะครับ สำหรับ คลิปนี้เพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะครับนะครับสำหรับ อาการของตัวนี้ก็คือแค่ เปลี่ยนสายไฟนะฮะเช็คบูชเอาเส้นผมออกนะแล้วก็ทำความสะอาดใบพัดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลองทำตามดูนะครับ ส่วนมากจะเป็นที่บูชนะครับอย่าลืมเอาน้ำมันโซเน็กครับฉีดที่บูชอย่าให้โดนมอเตอร์นะครับ ลองทำตามดูเพื่อนๆชอบกดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ